ครับแล้วก็สวัสดีครับวันนี้ช่อง Holiday Chill ของเราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาสัมผัสนะครับ วัดอีกวัดหนึ่งของอยุธยานะครับซึ่งอยู่ตั้งอยู่ในอำเภอบางปะอินนะครับก็คือวัดนิเวศธรรมประวัติก็ตั้งบริเวณเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ข้ามกระเช้านะครับไปสัมผัสบรรยากาศฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมก็ได้ข้ามมาถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของ กระเช้าแล้วนะครับก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ตั้งของบริเวณวัดนะครับก็ เราก็จะนั่งกระเช้ามานะครับไม่ได้เสียค่าบริการครับแต่ว่าก็จะมีการ บริจาคนะครับก็เป็นตามกำลังศรัทธานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปชมนะครับ บริเวณวัดด้วยกันเลยนะครับเชิญครับ ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็นสถานที่นะครับพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็เป็น คาเฟ่นะครับสำหรับผู้มาเยือนนะครับก็ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ตั้งด้านท้ายเกาะสุดเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีครับร้านคาเฟ่อยู่นะครับก็ตรงนี้ก็ เป็นสวนดอกไม้นะครับต่างๆนะครับท่านผู้ชม เราก็จะพาเดินท่านผู้ชมเดินสัมผัสบรรยากาศนะครับ บริเวณนี้นะครับก็เป็นด้านท้ายเกาะนะครับของ ท้ายวัดนะครับของวัด นิเวศธรรมประวัตินะครับท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ติดริมแม่น้ำนะครับ ครับตอนนี้ก็เรามาถ่ายภาพนะครับด้านท้ายสุดของเกาะเลยครับ ก็จะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับซึ่งมีขนาดกว้างมากนะครับท่านผู้ชม เราก็จะเห็นนะครับความกว้างของแม่น้ำว่า มีความกว้างขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีประภาคารนะครับ ประภาคารนะครับขนาดใหญ่นะครับตั้งอยู่นะครับเพื่อไว้สังเกตการณ์นะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะครับ ก็เป็นของเก่าเช่นเดียวกันครับ ท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไป
ไปดูสารคดีกัน
สัมผัส ตัว
เอาเข้าไปได้ด้วยเหรอ
ที่ตั้งของวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับก็เดี๋ยว ไปกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณกุฏิของพระสงฆ์นะครับก็บริเวณนี้ก็ อาจจะคล้ายๆสถาปัตยกรรมของยุโรปนะครับเป็น เราไม่เคยเห็นนะครับก็จะเป็นศิลปะทาง ยุโรปนะครับก็จะ ดูแตกต่างไปจากที่เราเคยเห็นตามวัดทั่วไปนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ติดตามดูด้วยกันนะครับ ด้านข้างพระอุโบสถนะครับก็ จะเห็นนะครับความสวยงามของพระอุโบสถซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมของยุโรปนะครับโดย มีความแปลกนะครับซึ่งไม่เหมือนโบสถ์วัดในประเทศไทยทั่วไปนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าของพระอุโบสถนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับเป็นศิลปะของยุโรปนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นโบสถ์ของวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับท่านผู้ชม ครับแล้วเราจะพาท่านผู้ชมนะครับเข้ามาในบริเวณพระอุโบสถ ของวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับซึ่ง เป็นสถาปัตยกรรมนะครับของยุโรปมีความสวยงามมากนะครับ ไม่เคยได้เห็นที่ไหนนะครับท่านผู้ชม มีความแปลกตานะครับเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งเราก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับท่านผู้ชม วันนี้ทางช่อง Holiday Chill ของเราก็ได้มาถ่ายนะครับ เป็นกรณีพิเศษนะครับท่านผู้ชม มีความสวยงามจริงครับ ก็เป็น คล้ายๆโบสถ์คริสตศาสนานะครับคริสตจักรนะครับ แต่เป็นโบสถ์ของพุทธศาสนาของเรานะครับท่านผู้ชม ก็มีความสวยงามนะครับ แปลกตานะครับ เป็นพิเศษนะครับ คือจำลองแบบศาสนาคริสต์มา อย่างเด่นชัดนะครับแต่เป็นพระพุทธศาสนานะครับท่านผู้ชม ซึ่งมีความสวยงามมากนะครับ ก็มีความสวยสดงดงามนะครับเป็นพิเศษนะครับ อย่างที่ไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นที่นี่นะครับวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับเป็นพระอุโบสถทรงยุโรปนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม บริเวณนี้ก็เป็น หน้าพระอุโบสถ ของวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับก็ ภายในและตัวสถาปัตยกรรมภายนอกก็เป็นยุโรปนะครับ ซึ่งจำลองเป็นโบสถ์คริสตจักรแต่เอามาใช้ในพุทธศาสนานะครับก็ มีความแปลกตาและมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็ เป็นลักษณะเฉพาะของนิเวศธรรมประวัติทั้งหมดนะครับก็อาจจะเป็นกุฏิ พระสงฆ์แล้วก็โบสถ์นะครับก็จะเป็นสถาปัตยกรรมของยุโรปทั้งสิ้นนะครับก็มีความสวยงามครับ น่าน่ามาเที่ยวแล้วก็น่ามาสัมผัสนะครับก็จะเห็นความแปลกตานะครับ อย่างที่ไม่เคยเห็นนะครับครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบริเวณ ด้านริมของวัดนะครับก็จะติดแม่น้ำเจ้าพระยาอีกฝั่งหนึ่งครับซึ่งวัดมี พื้นที่เป็นเกาะนะครับก็เราจะเห็นนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับชัดเจนนะครับแล้วก็มีเรือขนส่งสินค้านะครับ ผ่านไปมาตลอดเวลานะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีโอกาสมีเวลาก็ผ่านมาเที่ยวนะครับแวะมาที่วัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับท่านผู้ชมครับ ครับ บริเวณวัดก็จะมี โรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับ ที่ศึกษาสำหรับพระสงฆ์สามเณรนะครับ อยู่บริเวณวัดและอยู่ในบริเวณเกาะด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีสามเณรและก็พระสงฆ์มาเรียนพระปริยัติธรรมที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ครับ สำหรับทริปนี้ก็ ผ่านไปอีกทริปนึงนะครับที่เราพาท่านผู้ชมมาเที่ยว บริเวณ อยุธยานะครับก็ที่นี่ก็เป็นวัดนิเวศธรรมวัฒน์นะครับก็ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนมีเวลาว่างหรือผ่านไปนี้ก็เชิญเที่ยวชม วัดนิเวศธรรมวัฒน์ได้นะครับสำหรับที่นี้เราก็ฮอเดชิลนะครับ ก็ขอท่านผู้ชมนะครับถ้า ชอบถูกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับ